เป็นเวลาร่วมสองสัปดาห์นับตั้งแต่รัฐสภาหโหวตเลือกแพทองทานเป็นนายกรัฐมนตรีและได้รับการโปรดเกล้าจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถตั้งคณะรัฐมนตรีได้โจทย์ใหญ่อยู่ที่จริยธรรมของนักการเมืองครับและลายชื่อของว่าที่คอรมที่เห็นมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็บอกว่าตอนนี้ใน35 1. 1> บบวกหนึ่ง มีอยู่11ลายชื่อฮะอที่ตรวจเข้มและสุ่มเสี่ยงที่จะขัดเรื่องของเจริยธรรมเป็นอย่างมากมาตรวจเข้มมากๆใน11คนเนี้ยมาตรฐานจริยธรรมครับถูกประกาศขึ้นมาโดยล้อตามรัฐธรรมนูญและบังคับใช้กับองค์กรอิสระครับศาลและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมไปถึง รัฐมนตรีนี่แหละทําให้คนที่จะเป็นรัฐมนตรีรอบนี้ต้องตรวจสอบกันเข้มค้นมากเลยเพราะถ้าหลุดลอดไปเนี่ยบทเรียนอย่างอดีตนาย,ยกเศรษฐาทวีสินมีให้เห็นแล้วและยิ่งครั้งนี้นะมี11ระเบิดช่11ลูกอะที่รออยู่ข้างหน้าแล้วคือพลาดแค่คือพลาดแค่ลูกเดียวนี้ไปทั้งคณะเลยลูกในความหมายของพีว่วีคือส1คน ที่อยู่ในโผของการเป็นรัฐมนตรีครับติดกับดักมาตรฐานจาริยธรรมต่างกรรมต่างวาระไทม์ไลน์ของรัฐบาลแพร์ทองทานกำหนดไว้คร่าวๆแบบนี้ครับ3กันยายนนี้เดิมทีจะทูลเกล้าแต่ตอนนี้ท่าทางจะยาก4-5กันยายนรอปลดเกล้า6-7-8กันยายนรอเข้าเฝ้าถวายสัตว์ครับ หลังจากนั้นไปแถลงนโยบายกันช่วงน้วยแล้วครับขอ<น>สภาช่วง11หรอไม่เกิน <11 S 2> 15กันยา12ไม่เกิน15กันากายาเพื่อที่จะได้ประชุมคอรมอนัดแรกและคิกออฟแจกเงินนี่และแต่งตั้งข้าราชการกันชุดใหญ่ปลายเดือนกันยายโอ้โหนี่ก่อนนั้นเลยใช่ไหมแต่ถึงตอนนี้ ไปไม่ได้ครับเออวันนี้วันนี้พู้สศ่อข่าวได้ถามนายกอิงนะว่าตกลงความคืบหน้าคอรมอเป็นยังไงไปฟังไหไปฟังไหมไปฟังดูครับเสียงอาจจะไม่ได้ยินแต่มีประโยคนะครับนี่ น,นิ่งเหรอโผต่ทุกอย่างนิ่งเหรอนี่นิ่งเหรอครับนายกว่านายกว่านิ่งเหรอนายกว่านิ่งต้องยอมรับนะนี่เป็นครั้งแรกของเธอครับและเป็นครั้งแรกที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติเข้มเพื่อทําให้คอรอมอรอบนี้ขาวสะอาดครับนี่รายชื่อโผที่อัปเดตนะวันนี้และไม่น่าจะผิดจากนี้ตอนนี้ที่ช้าไม่ใช่ว่าโผไม่ลงตัวที่ช้าคือ11นะฮะในเนี่ยทั้งหมดนี่ฮะ ติดที่ต้องตรวจเข้มเรื่องของจริยธรรมต่างกรรมต่างวาระอย่างที่พี่โอพูดถึงแหละบางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องปปชาบางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายมบางคนเกี่ยวข้องกับนโยบายหลักๆก,ก่อนหน้านี้ะนะ,ะที่เคยอนุมัติแล้วก็มีกระดงคดีความคือในอดีตเขาบอกแล้วจริยธรรมเนี่ยไม่มีอายุความนะหนัก<ช>จริงๆนะจริยธรรมไม่ใช่ตัวบทกฎหมายครับแ,<ต>แต่เป็นบรรทัดฐานของสังคมที่กำหนดว่า ถ้าทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่ดีงามควรจะทำอย่างไร11นในรายชื่อโผคอรมอมีดังนี้ครับจริงมีรายชื่อเออจริงจริงแต่ว่าเราไม่อยากเราไม่อยากเลยกลัวว่ารายการชี้นำเดี๋ยวดูไม่ดีราี้นคนแรกโชช้างเลยนะรัฐมนตรีชอ คนที่สองรัฐมนตรีนอนอเลยนะนอสองนอนอสองนอมีสองนอ,อ,งนอคนที่สามรัฐมนตรีอ oh. คนที่ห้ารัฐมนตรีดอโอ้ oh, น,นี่คนที่อกเริ่มตีอะไรนะชอชิงอะชอชิงก็จะรู้ไหมเนี่ยคนที่เจ็ดเริ่มตีอออ่างคนที่แปดเริ่มตีพอดูสิ oh. คนที่9รัฐมนตรีสอคนที่10รัฐมนตรีและคนที่11ก็รัฐมนตรีพอครับเอางี้วพอมีสองคนเอางี้หกคน,นติดบ่วงว่าด้วยเรื่องของอะไรคดีความอยู่ที่ปปชซึ่งก็เถียงกันเยอะว่าคดีความปปชนั้นถือว่าเข้าข่ายหรือย,อยังเพราะไม่นั้นใครก็ไปกันแกล้งได้ใช่ไหมถ้าอยู่ในกระบวนการไปเหมือนกันกับการเป็นผู้ต้องหาครับ ยังไม่ใช่นักโทษหรือบางหรือบางหรือบางคนเนี่ยมีการเกี่ยวข้องไปแล้วแล้วก็โทษในลายแรงโทษในลายแรงเนี่ยนะเหมือนกรณีของบอสบบเนี้ยเข้าข่ายไหมอันเนี้ยอันเนี้ยต้องพิจารณามันมีคนบางคนอยู่ในนั้นนะก็จะเหลือบางคนเกี่ยวข้องกับคดีที่ตัวเองเคยเป็นรนตรีสมัยก่อนนู้นใช่โครงการใหญ่ๆๆญ่เนี่ยถูกหยิบคดีนั้นมาตรวจสอบอีกทีบครับ เอามีหนึ่งคนเป็นผู้ทรงอิทธิพลอันนี้นะ,ะมีสามคนคที่คดีก่อนหน้านี้มีหนึ่งคนที่ลั่นวาจาไว้ก่อนหน้านี้เกี่ยวด้วยเหรอเกี่ยวหมดมรจะเรียมไงโอ้ตรวจหมดเลยเหรอตรวจหมดถึงขนาดบอกว่าไอ้คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญในรอบที่แล้วจากโหโหคุณเศรษฐาทวีสินที่สังเวยชีวิตทางการเมืองเนี่ยกลายเป็นบริบท หน้าต่างบานใหม่ของประเทศไทยมาดูนี้ฮะถ้าใครได้อ่านบทความของอาจารย์ดรบันดิติสาวรวันนี้ในกรุงเทพกิจก็จะรู้เลยว่าจริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมเมื่อใช้นักการเมืองนั้นกว้างแค่ไหนนะ,ะการนำจริยธรรมมาใช้เป็นเกณฑ์ตัดสินความคลุมเครือจึงมากและมักมีคำถามเสมอว่าอะไรคือมาตรฐานจริยธรรมผู้ตัดสินมีความรู้และเข้าใจจริยธรรมดีหรือไม่ รวมไปถึงผู้ตัดสินมีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์หรือไม่เ <Nee. S 2> นี่ปัญหาอยู่นี่เปลี่ยวนี่ดิเอานี้เลยดูง่ายๆเลยนะ uh. อันนี้คือเส้นของกฎหมายเส้นของกฎหมายถ้าใครต่ำกว่าน,นี้ไม่ต้องตีความเลย uh. คือผิดแน่นอนขาดคุณสมบัติคือผิดกฎหมายก็ขาดคุณสมบัติเลยแต่จริยธรรมเนี่ยอยู่เหนือกฎหมาย,ยเหนือจริยธรรมอยู่เหนือกฎหมายแต่อยู่เหนือกฎหมายมีหลายชั้นนะใช่มีหลายระดับแล้วแต่จะตีความวินิจฉัย uh. หรือว่าบริบทประเทศนั้นๆที่อยู่นั้นๆ บริเวณนั้นๆกลุ่มคนนั้นๆอาชีพนั้นๆจะวินิจฉัยตีความจะได้ทําเป็นยังไงเหนือแค่ไหนนี่พี่วีนี่ดูดีหลายชั้นนะพี่วีคุณรู้ไหมรัฐมนตรีบางคนอะ ด้วยคำวินิจฉัยของศาลว่าเข้าไปร่วมสังฆกรรมหรืออยู่ร่วมกันกับผู้การหนึ่งการใดเนี่ยถือไม่ทรงอย่างยิ่งรัฐมนตรียบางคนที่อยู่ในโคตาติดกับดักนี้เลยนะนี่ผมผมว่าพี่โอนี่เป็นลำดีไม่ได้เลยเพราะไปพบกับเขาไปทั่วเพราะเกิดเพราะเกิดกเกิดวไปทั่วพร้นมาตรฐานจริยธรรมมันหยุบเลย คือเหนือกฎหมายก็ก็จริงนะแต่มันมีหลายระดับใช่แล้วแต่ว่าจะใครจะมีจัยยังไงเนี่ยเหนื่อยมากนี่ครับอางคนนะเคยเป็นผู้บริหารองค์กรใหญ่ครับประเทศไทยองค์กรนี้มีปัญหาในบางเรื่องบางราวเกี่ยวกับการซื้อการลงทุนในบางประการตอนนี้ติดกับดักเหมือนกัน โอ้โหไม่ละคุณดูนี่เพราะนั้นไม่แปลกแล้วถ้าจะมีผู้ร้องออกมาเยอะหลังอย่างนี้นะ<อ>ผู้ร้องอที่เป็นฝ่ายแค้นนะนะ<อ>และก็แน่นอนเรื่องของปชเนี่ยอย่างที่บอกในสิบเอ็ดเนี่ยประมาณ6 6หลายเมือ,อที่เรื่องอยู่ปชอ,อยู่ปปชว่าในเรื่องในปชนี้ตีความได้มากน้อยแค่ไหนเ<อ>ข้าข่ายผิดจริยธรรมหรือไม่นี่ว่าที่รัมตรีประจําสามนักนาย,ยกรัมตรีนะครับชูศักดิ์สีนิน มีคําตอบสําหรับเรื่องนี้ครับนี้เราเราต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นอยู่กระบวนการตรวจสอบไอ้ที่ผ่านมาที่เราวิตกกังวลกันเนี่ยมันก็เรื่องคล้ายๆค,ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เรื่องประมวลจริยธรรมเรื่องอะไรทั้งหลายวงซึ่งเรื่องเหล่านี้นะมันมันจะต้องมีการวินิจฉัยชี้ขาด หมายความว่าเจนปปชเขาชี้ขาดเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาอย่างนี้แต่ว่าขนาดนี้ผมเข้าใจว่าเรื่องมันไม่ถึงขั้นนั้นเพราะนั้นมันก็อยู่ที่ที่อะไรผู้รับผิดชอบอ่ะเขาจะคิดยังไงว่าโอเคดูแต่ละเรื่องมันขนาดไหนแต่ผมสันนิษฐานว่าเรื่องเหล่านี้มันยังไม่ไม่ไม่สิ้นสุดยังไม่มีข้อ,อยุติวันนี้คือดีใครร้องร้องไปว่าเออเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็ระบบราชการเนี่ยระบบปปชเขาก็รับเรื่องไว้ส่วนจะผิดไม่ผิดอีกเรื่องหนึง่งเพราะนั้นีนน่เป็นดุลพินิษนะครับแต่ว่าไม่ได้ชี้ว่าใครขาดเจริญธรรมใครขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้อันนี้ต้องพูดอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครั้งกรณีของคุณพิชิตเนี่ยตีความอย่างแคบมาครั้งหนึ่งแล้วนะไอ้น,นั่นคือ <c oughs> กรณีของคุณพิชิตอ่ะมันมีเรื่องมีราวว่าเคยเป็นแบบนั้นแต่กรณีเนี้ย ที่อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าการล้องไปพี่ปปอชอการต้องข้อคอรังหาบางเรื่องมันยังไม่มีการวินิฉัยและตัดสินซึ่งมันก็อมองได้เพราะบางเรื่องถ้าต้องการใช้ปปชกันแกล้งกันเนี่ยใชใ่ไปยื่นค้างไวนะ้<ม>ไอันนั้นอันนั้นอีกเองนะค้างไว้เนี่ยจะนับไม่นับ ใช่ไหมใช่แต่ถ้าขั้นตอนปรชไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยค่อยว่ากันมยว่ากันตอนนี้ทิศทางการเมืองไทยภายใต้การบริหารจัดการของนายยกหญิงอายุน้อยที่สุดของประเทศไทยจะอยู่ในสองห่วงครับครับห่วงหนึ่งเป็นนิติสงครามครับสู้กันเรื่องของหลักนิติศาสตร์ หลักกฎหมายนี่แหละครับต่อมาเป็นเกมการฟ้องร้องสกัดรัฐบาลแพรทองทานกันทุกอนูเลยครับ <c oughs> ม,ามากันพร้อมมากันพร้อมเลยครับน่าสงสารนายกหญิงของเราครับนี่ครับตอนนี้อนาคตของประเทศไทยมันจะไปทางไหนครับการนักการเมืองและรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเจอกับดักเนี่นครับถูกตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นการเมืองจะมีความ สะอาดมากขึ้นครับเพราะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องวินิจฉัยใช้ดุลยพินิจ์และตัดสินใจตั้งคนไปนเสร็จถูกสอยตามหลังถามว่าออนายกเดือดร้อนไหมล่ะเดือดร้อนดิเดือดร้อนดิมันต้องระวังต้องระวังต่อมาลดการทุจริตคอร์รัปชันเพราะตุลิคอร์รัปชันเนี่ยมันคือไม่ต้องพูดถึงจริยธรรมเลยใช่เลยมันไม่มีจริยธรรมใช่ <laughs> ผู้นํารัฐมนตรีจะสะอาดประชาชนจะวางใจได้ การเมืองคอรมอจะสะอาดแค่ไหนเนี่ยผมว่านะ <c oughs> นายกอ,อุงอิงต้องตัดสินใจหนักทีเดียวรอบนี้ทำไมในการตรวจสอบรอบนี้เป็นครั้งแรกนะพี่วีครั้งนี้ตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยใช้หน่วยงานทั้งหมดหกหกหน่วยงานในการตรวจสอบคุณสมบัติโดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับจริยธรรมครับพี่วีดูสำนักเลขานายกลนตีรวบรวมรายชื่อเสร็จแล้วสอบถามปาปชว่า <c oughs> ใคร มีมนทีนบ้างติดชงนักปักหลังอยู่ที่ปปอชอบ้างครับสอบถามสารยุติธรรมสอบถามสารรัฐธรรมนูญแม้กระทั่งเป็นครั้งแรกนะสอบถามไปที่กอกตที่วีดูสิบา,บางส่วนบางคนถ้าแบบสงสัยเนี่ยเขาถามไปที่ปปอด้วยนะอ,ะส,อสอบถามไปที่นี่แล้วตึงจะเสนอไปที่กฤษฎีกาว่ากันว่าในการสอบถามเนี่ยหน่วยงานเหล่านี้เขาไม่ตอบเป็นชื่อคนนะเออ เขาไม่ระบุช no ื่อรัฐมนตรีเขาระบุประวัติตามบัตรประชาชนตามบัตรประชาชนเขารู้จักคือถ้าบอกชื่อล้มตีไปเนี่ยเขาจะมีบายแอดโอาบแอดใช่ไหมบอกแค่ตามบัตรประชาชนไปเอาบัตรประชาชนนายบักบันบุลเล่ไปดูถ้าบักบันบุลเล่เขารู้จักชื่ออยู่แล้วว cool ่าเป็นล้มตีไอของผมเลขไทยจำง่าย ผลจากคำวินิจฉัยของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรม5ต่อ4ที่ผิดลายแรงนะครับนำไปสู่บรรทัดฐานใหม่ของการเมืองไทยโอผมว่านายกองอิงเหนื่อยนะเหนื่อยมากเหนื่อยมากครั้งนี้ผมยเหนื่อยก็อย่างที่เราบอกว่าถ้าดูมันบางส่วนยังมีส่วนมากที่ยังตรวจไม่เสร็จเนี่ยตั้งไปก่อนเลยครับเพื่อที่จะคอรมได้เดินพี่วี ตอนนี้มันติดกับดักกันนงใช่ไครบสามารถบวกหนึ่งก็ได้ครับถ้าตั้งไปก่อนตั้งไปไม่ครบมันมีผลต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลไหมก็มีก็มีแต่ต้องแรกกับความเชื่อมั่นตรงนี้กับสิ่งที่สังคมเข้าใจว่าต้องสวจเข้มเนี่ยกับถ้าช้าไปนวยวายไม่เดินด้วยเพราะนโยบายหลัก โอ้พ <N cess Me> ี <N SL I> parole, ่ว like ีต้องผ่านคอรมอภายในกันยานะพี่วีถ้าตั้งคอรมอไปปรากฏว่าคนที่อยู่ในโผไม่มีรายชื่อไปในยุ่งเลยนะรู้เลยรู้เลยต่อสอกจริยธรรมมันไม่ใช่ข้อกฎหมายนะครับแต่เป็นแนวปฏิบัติเพื่อสังคมนั้นมันดีงามนายกรัฐมนตรีหญิงของเราจะตัดสินใจอย่างไรกับ11รายที่สุ่มเสี่ยงน่าติดตามอย่างยิ่งเขาบอกว่าจริยธรรมนี้ตรวจเข้มมากและปมจริยธรรมนั้นเ็บอกว่า ฝ่ายแค้นก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการตรวจสอบและจัดการดำเนินการรัฐบาลอุงอิงครับ